สวัสดีครับผมอาซีดั้งกับ5ทีกับหมากล้อมนะครับผมในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ดำเนี่ยนะผมให้เดินเม็ดนะครับนี้เพื่อ นะสร้างความแข็งแรงให้กับกลุ่มนี้เองนะครับเชื่อมกันออกมาแล้วก็รวมถึงได้พื้นที่บริเวณนี้นะครับผม สิ่งที่ขาวเนี่ยตอนนี้นะครับผมถ้าเป็นขาวเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับ ผมว่าต้องตอนนี้งานด่วนมากเลยต้องพยายามลดพื้นที่บริเวณนี้ได้นะครับผมเพราะถ้าลดพื้นที่บริเวณนี้ไม่ได้เนี่ยสำหรับขาวเนี่ยนะครับผม พื้นที่ของดำทั้งกระดานเนี่ยตอนนี้รวมกันทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงสู้พื้นที่ก้อนนี้ทั้งก้อนของสีดำยังไม่ได้เลยนี่ยังไม่นับพื้นที่บริเวณข้างล่างนี้ที่ของน่าจะเป็นของสีดำมุมนี้ยังน่าเป็นของสีดำอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมตอนนี้ตาสีขาวเนี่ยผมขาวเนี่ยจะต้องพยายามสร้างสถานการณ์บางอย่างที่จะลดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ แต่ทั้งนั้นเองเนี่ยผมจะเริ่มต้นจากนี้ครับผมถ้าเกิดขาวจะสร้างสถานการณ์นั้นเองเนี่ยต้องดูที่ว่า ตรงนี้ขาดำเนี่ยนะผมมีปัญหาขนาดไหนครับ ผมจะให้เริ่มจากอย่างนี้นะฮะอันนี้ทดสอบนะครับทดสอบยังไม่ใช่เป็นการเดินจริงหมายความว่าถ้าเกิดเป็นคือในใจถ้าเกิดขาวจะอ่านมานะครับผมขาวจะเบียดก่อน นะดำก็ต้องเชื่อมดำก็ต้องแน่นอนต้องเชื่อมกับหมาพวกแล้วดำขาวก็เชื่อมนะไม่ว่าจะเชื่อมหรือสร้างปากเสือเอาเม็ดใดเม็ดหนึ่งแล้วกัน คำถามตรงนี้อยู่ที่ว่าดำเนี่ยนะผมจะต้องรับไหมสมมติถ้าเกิดดำเนี่ยต้องสร้างปากเสือ นะถ้าดำต้องสร้างปากเสือเนี่ยขาวจะกระโดดเข้าไปเนี่ยเขาจะรู้สึก happy มากเลย enjoy มากเลยโอ้ในที่สุดฉันก็สามารถที่จะ เอากลุ่มนี้ทะลวงกันออกมาแล้วก็ทำลายพื้นที่ของสีดำกลางกระดานได้โอ้มีความสุขจังแบบนี้นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะแบบนี้ก็จะเรียกว่าดำดีไม่ดีก็ไม่คืออย่างนี้สำหรับดำนะก็พอเล่นได้ต่อนะครับผมแต่ว่า จากตอนแรกแหมน่าเสียดายพื้นที่บริเวณนี้น่าจะเป็นของสีดำเลยนะผมกลับกลายเป็นเอ้ากลับกลายเป็นพอตรงนี้มันทะลุขึ้นมาอาจจะต้องล้อมพื้นที่อยู่แค่ประมาณแค่นี้นะก็เล็กลงหน่อยจากตอนแรกนี่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจะต้องปิดนะผมทีนี้ดำจะปิดจากตรงนี้โอ้โหคราวนี้จะยิ่งใหญ่ดูนะพื้นที่นี้จะใหญ่เริ่มเทิมเลยกับเปรียบเทียบกับแบบนี้นะผมนะ ดูนะครับแบบนี้มันจะเล็กกว่ากันแบบโอ้โหแบบ หลายสิบแต้มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามอยู่ที่ว่า นะจังหวะนี้เองของสีดำเนี่ยที่ดำจะต้องกลัวที่จะมาสร้างปากเสือเชื่อมตรงนี้นะผม จะต้องเชื่อมหรือไม่ นะผมจะต้องเชื่อมหรือไม่นะผม ถ้าไม่ต้องเชื่อมก็จะเดินหมากอย่างที่ผมบอกอาจจะเดินไปนี้หรือถ้าเกิดจะดูเดือดหน่อยก็เดินไปนี้โอ้โหเม็ดนี้ยิ่งดุเดือดเลยครับเนี่ย เม็ดนี้นี่ดุเดือดมากทั้งเพิ่มความแข็งแรงของพื้นที่บริเวณตัวเองนะผมสังเกตพื้นที่เราปิดสีด้านเหนือใต้ออกตกอันนี้เหนือเริ่มปิดไปแล้วนะตะวันตกตะวันออกเริ่มปิดแล้วเลยนะครับใต้ทั้ง ใต้นี่ก็น่าจะเป็นของสีโอ้โหก็แบบก็ยังหลวมๆก็น่าจะเป็นของสีดำอยู่เพราะพื้นที่บริเวณนี้เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆไม่พอในพื้นที่บริเวณนี้ไอ้สามเม็ดนี้ยังมีปัญหาอีกนะเริ่มอุดอู้แล้วสามเม็ดนี้เริ่มจะต้องนะเริ่มบี้กันอยู่ในอย่างเงี้ย ขาวเริ่มเป็นก้อนแล้วนะผม ขึ้นอยู่กับแผลตัดแผลนี้ ตรงนี้นะครับผมสำหรับกับสีดำนะครับผมเพื่อผ่าน 8 คิว เนี่ยขอให้อ่านหมากง่ายๆที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าอ่านหมากเนี่ยสำหรับตรงเนี้ยแบบไม่ต้องมี variation อะไรซับซ้อนเลยนะครับ ถ้าตัดปั๊บดำจะเดินอย่างไรนะครับผมดำควรจะต้องเดินเข้าหาพวกนะผมเดินเข้าหาพวกคือเดินทะลุแบบพยายามตัดเสร็จปุ๊บเฮ้ยสามเม็ดนี้เนี่ยดูดิน่ากลัวมากเลยโดนปิดจากวงล้อมละนะครับผม แต่ถ้าว่าการวงล้อมนี้ของสี ขาวเนี่ยมันยังโอ้โหรวมอยู่เยอะนะเช่นตรงนี้ผมแนะนำนะผมจะต้องอ่านหมาก นิดหน่อยไม่ซับซ้อนนะผม นะอ่านไปดูด้วยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับผมอัตลีก็ต้องออกนะครับไม่ต้องหนีออกนะฮะ แทงต่อไปถ้าเกิดว่าพยายามที่จะปิดนะผมพยายามที่จะปิดล้อมไม่ได้ก็จะอัตลีออกไปนะผมอัตลีออกไปนะฮะอัตลีออกไปนะเมนี้ก็ต้องยืดออกนะไม่โทษเมนี้อยู่นี่นะฮะ ทีนี้หนีออกไปนะผม กดผิดไปนะอัตลีเมนี้ก็ต้องหนีนะอัตลีเมนี้ก็ต้องหนีนะฮะแล้วเมนี้ก็อาจจะเชื่อมเมนี้ก็ได้นะผมเชื่อมเมนี้เสร็จปั๊บนี่นะผมเม็ดหนึ่งก็จะกินตรงนี้นะฮะทางหนึ่งก็จะกินเม็ดนี้นะแต่เม็ดนี้ก็จะกิน2เม็ดนี้กิน2เม็ดนี้ก็ทะลวงกลับหาพวกนะผม ถ้าเกิดว่าไม่ยอมให้กินนะผมถ้าเกิดว่าเม็ดนี้หนีออกไปปั๊บนะไม่ยอมกินปุ๊บทีนี้ขาวจะกินดำจะกินเม็ดนี้แทนซึ่งพอดำกินเม็ดนี้แทนเกิดอะไรขึ้นครับ ที่แน่ๆคือไอ้3 4เม็ดนี้รอดละนะเม็ดนี้ตายนะผมโดนจับกินตายไปละ4เม็ดนี้กับตอนแรกเนี่ยโครงสร้างพื้นที่บริเวณนี้ของสีขาวกลับกลายเป็นทะลวงหายหมดเลย งั้นก็ไม่ได้ละงั้นก็แสดงว่าปิดไม่ได้นะฮะตัดเม็ดนี้นะผมดำก็แค่นี้ไม่มีอะไรนะเป็นแค่การอ่านหมากแบบเส้นตรงมากเลยนะผมอัตลินะฮะหนีออกอัตลิหนีออกนะผมแล้วก็ยืดออกปิดปุ๊บก็จับกินนะข้างในนี้ก็ตายแทนนะผมตรงนี้ตายแทนนะผม ไม่ได้นะเราดูอีกสักเม็ดหนึ่งนะครับผม อีกสักเม็ดหนึ่งคือแบบเม็ดนี้ถ้าเกิดต่อขึ้นนะเราก็จะต่อขึ้นครับ นะเราก็จะต่อขึ้นนะทีนี้ยังไงจะพยายามจะปิดนะครับผมพยายามจะปิด นะ พยายามจะปิดเราก็ดำก็ปิดครับถ้าเกิดขาวปิดนะขาวก็ปิดนะถ้าเกิดขาวตัด ถ้าขาวตัดดำก็จับกินนี่ก็ทะลวงกลับมาหาพวกได้อยู่ดีนะเพราะเราปิดเราก็ปิดนะครับผมนะก็กลับกลายเป็นว่าดำก็เชื่อมกลับหาพวกได้งั้นแสดงว่าแผลตัดนี้เนี่ยนะครับผม ไม่มีอยู่จริง ขาวตัด ไม่ได้ขาวตัดตรงนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดจังหวะนี้ถ้าเกิดขาวตัดตรงนี้ไม่ได้เลยนะผม เพราะงั้นดำก็สบายใจได้แหละนะในเวลานี้ดำขาวตัดตรงนี้ได้ดำก็ happy เลยครับผมที่จะเดินเป็นนี้ นะครับผม ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันนะแต่ว่าอันนี้ผมบอกแล้วนะว่าอยู่ในความคาดหวังของสีขาวว่าเขาจะเดินไปไหนเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องสมมติสถานการณ์ว่าโอ้ดำกลัวตายดำไปเชื่อไปนี้ต่อแล้วขาวเดินไปนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ